ใต้ร่มพระบารมีที่งดงาม คือพระนามแห่งแม่ผู้ยิ่งใหญ่ พระราชินีพันปีหลวงแห่งไทย ทรงเปี่ยมด้วยน้ำใจและพระเมตตา โครงการมากมีที่ทรงริเริ่มไว้ หล่อเลี้ยงไทยให้อยู่ด้วยศักดิ์ศรี ทั้งศิลป์ผ้าไหมพื้นถิ่นวิธี ทรงชุบชีวิตผู้คนให้ยืนยาว งานอนุรักษ์ผืนป่าและน้ำใส งานฟื้นฟูหัวใจผู้สิ้นหวัง ทรงวางรากฐานให้ชาติมั่นคงดัง ดุจแม่หลวงปกป้องลูกทั้งแผ่นดิน แม้เสด็จสู่สวรรคาลัยไกล พระกรุณายังส่องใจทุกๆถิ่น ดั่งแสงเดือนส่องกลางราตรีสิ้น ยังอาบดินด้วยรักมิรู้ลืม